และนี่คือ Naked Bike รหัสใหม่สายพันธุ์โหด จากค่ายยักษ์เขียว Kawasaki Z เก้าร้อย Special Edition ที่เป็นโมเดลใหม่แบบหมดจดทั้งคัน ออกแบบตามหลักของซูโกมิ หน้าตาจึงดูคล้ายกับ Z พัน ในบางมุมมอง โดดเด่นด้วยสีน้ำเงินพิเศษและชุดของแต่งเสริมหล่อมาจากโรงงานเลยทีเดียว มีการปรับเปลี่ยนให้มีรูปลักษณ์ที่โฉบเฉี่ยว เพรียวบางกว่าเดิมถ้าหากเทียบกับ Z แปดร้อย เครื่องยนต์ สี่ สูบเรียงขนาด เก้าร้อยสี่สิบแปด ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ ให้กำลังแรงม้าและแรงบิดที่มากกว่า Z แปดร้อย แบบสัมผัสได้ เครื่องยนต์ตอบสนองต่อการเรียกใช้กำลังได้ดี นอกจากนี้ยังมีน้ำหนักที่เบากว่ามาก ยิ่งทำให้รู้สึกถึงความแตกต่าง ระบบเบรก เอ บี เอส ก็มีมาเป็น standard เลย ไม่มีกักเหมือนตอน Z แปดร้อย งานนี้ Z เก้าร้อย จึงเหมาะกับการขี่ใช้งานในเมืองเป็นอย่างมากครับ ส่วนค่าตัวนั้นเปิดมาที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ถือว่าคุ้มค่ามากๆครับ สำหรับ Naked Bike แรงระดับตัวพันคันนี้ ส่วนการทดสอบเต็มๆ ติดตามได้ใน SuperBike Magazine ฉบับที่ ห้าสิบแปด ครับ